อัลฮัมดุลิลลาห์ หัวข้อคุตบะฮ์วันศุกร์วันนี้ เราอยู่ตรงไหนจาก การสั่งใช้ในสิ่งที่ดีงามและห้ามปรามในสิ่งที่ชั่วร้าย Di mana kita daripada amru bil ma'ruf dan nahyi 'anil munkar. Alhamdulillah, Alhamdulillah alladhi ansha'a wa bara wa khalaqa al-ma'a was-sara wa abda'a kulla shay'in wa dhara la yaghibu anhu saghirun namli fil layli idha sara ولا يغرب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. โอพี่น้องผู้ศรัทธาผู้ร่วมจุมอะห์ทั้งหลาย จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วจงชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกเราที่อยู่ในมัสยิดแห่งนี้เป็นมุสลิม และเลือกเราเป็นผู้ที่มีศรัทธา อัลลอฮ์ให้อัล islam และก็ให้อัลอีมานแก่เราเราต้องชุกรต่อพระองค์ให้มากๆอินชาอัลลอฮ์ อีกทั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกเราเป็นอุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นค็อยรุลอุมมะห์ยุคปัจจุบันไม่มีประชาชาติใดไม่มีประชาชาติใดที่จะดีกว่าอุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำไมครับพี่น้อง เราเป็นคนอาหรับหรือก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนมาลายูหรือไม่ใช่ หรือว่าเราเป็นอุมมะห์ islam เป็นอุมมะห์ที่ร่ำรวยเป็นอุมมะห์ที่มีการงานที่ดีรับราชการหรือครับไม่ใช่ แต่มันต้องมีสาเหตุทำไมถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแต่งตั้งเราเป็นอุมมะห์ประชาชาติที่ดีที่สุดครับพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างโลกนี้และสร้างมนุษย์บนโลกนี้ มนุษย์บนโลกนี้มีสองฝั่งสองฝ่ายนั่นก็คือผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับผู้ที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเรียกว่ากาเฟรนั่นเอง อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์เลือกเราเป็นผู้ศรัทธาแต่ ในบรรดาผู้ศรัทธานั้น ก็ไม่เท่ากันอีกเช่นกัน มีบางคนฟาซิกุนเป็นคนบาปบางคนก็วอลิมุลลินัฟซิอธรรมต่อตัวเองบางคนก็มุกตะซิดบางคนทำบาปเท่าๆกับทำดีทำบาปบ้างในบางครั้งทำดีในบางคราว แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งในบรรดามุสลิมคือกลุ่มที่ซาบิกุลบิลค็อยรอตคนที่ทำดีอย่างเดียวเท่านั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอยู่ในกลุ่มสุดท้าย และอีกกลุ่มหนึ่งมนุษย์บนโลกนี้ก็มีผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาทั้งหมดทั้งปวงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่ง ให้เรามุอามาละห์กับพวกเขาสั่งให้เราอยู่ร่วมกันถึงจะมีความแตกต่างกันแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนบีได้สอนให้อยู่กันอย่างมีความสันติสุขกันนะครับ หนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วาญิบต่อมุสลิมทุกคน เพื่อให้เราได้อยู่ร่วมกันแล้วอัลลอฮ์ได้วาญิบสิ่งหนึ่งสำหรับมุสลิมนั่นก็คืออัลอัมรุบิลมะอรูฟวัลนะฮีอานิลมุนกัร อัลอัมรุบิลมะอรูฟก็คือสั่งใช้ในสิ่งที่ดีงามแล้วก็นะฮีการสั่งห้ามหรือว่าห้ามปรามในสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นเองนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله สุเราะห์อาลีอิมรานอายะห์110อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์บอกว่ากุนตุมค็อยรอุมมะตินอุคริญัตลินนาสพวกเจ้าทั้งหลายโอ้มุมินทั้งหลายมุสลิมทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดออกมาเพื่อมนุษยชาติไม่ใช่เพื่อมุสลิมเท่านั้นแต่เพื่อมนุษยชาตินะครับ ตะมุรูนงานของเราคืออะไรครับตะมุรูนบิลมารูฟพวกเจ้าจง อะไรครับ สั่งใช้ในสิ่งที่ดีงามวะตันเฮานะอานิลมุนกัรแล้วก็ห้ามปรามในสิ่งที่ชั่วร้ายวะตุมินูนบิลลาห์นะครับก็ศรัทธาต่อ Allah และก็เรียกร้องสู่ศรัทธาต่อ Allah นั่นเอง อัลฮัมดุลิลลาห์ ถ้าเราดูย้อนไปสมัยก่อน ก่อนที่จะมีอุมมะฮ์มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงแล้วเคยมีอุมมะห์ที่ดีที่สุดในโลกที่ไม่ใช่มุสลิม ก่อนที่มุสลิมจะมาก่อนที่ islam จะมาอยู่จะมาเผยแผ่ในบนโลกนี้มีอุมมะห์ที่ดีที่สุดนั้นก็คือบะนีอิสราเอลดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชื่นชมพวกเขาเพราะอะไรครับก็เพราะพวกเขาสั่งใช้ในสิ่งที่ดีงามและก็ห้ามปรามในสิ่งที่ชั่วร้าย แต่เมื่อใดที่พวกเขาเหล่านั้นยุคท้ายๆพวกเขาทิ้งสิ่งเหล่านี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยละนะหรือว่าสาปแช่งแล้วจาก number one กลายเป็น number ศูนย์จนถึงปัจจุบันเพราะอะไรครับพวกเขาทิ้งสั่งใช้ในสิ่งที่ดีงามแล้วก็ห้ามปรามในสิ่งที่ชั่วร้ายถ้าเราทำเหมือนกับเขาอัลลอฮ์ก็จะเปลี่ยนพวกเราตลอดไปอัลลอฮ์จะให้คนอื่นมาแทนเราอินชาอัลลอฮ์ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับอัลลอฮ์ชื่นชมบันีอิสราเอล أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ก็อายะต่อไปเลยนะครับ อายะที่สองนะครับอันนี้เป็นการชื่นชมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชื่นชมพวกเขา อายะที่สองนะครับเป็นอายะที่อัลลอฮฺสาปแช่งโดยผ่านลิซานดาวูดโดยผ่านนบีของพวกเขาสาปแช่งกอมบันีอิสราเอลเองสองท่านเลยนั่นก็คือนบีดาวูดกับนบีอีสา أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود นี่นบีดาวูดสาปแช่งบันิอิสราเอล วะอีซาบนิมารยัมและก็นบีอีสาเพราะอะไรครับ ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون เพราะว่าเขาชอบอาเซาอาเซาก็คือชอบทำบาปชอบทำมาเสีย วะกานูยะอ์ตะดูและพวกเขาชอบตั้งตัวเป็นศัตรูต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศัตรูยังไงครับอัลลอฮฺได้บอกอายัดหลังจากนั้นอีกกานูลายะตะนาฮุนะอัน มุนกรินฟะอะลู ละบิซะมา กานูยัฟอะลูนเพราะว่าเขาลายะตะนาฮุไว้มันดูเวลาดูสิ่งที่มุงกัรอยู่ข้างหน้าพวกเขาโอ้เฉยๆไม่สั่งใช้หรือว่าไม่ห้ามปรามสิ่งที่มุงกัรอยู่ต่อหน้าลายะตะนาฮุนะอันมุนกรินฟะอะลูละบิซะมา กานูยัฟอะลูอัลลอฮ์ว่าสิ่งที่เขาทำคืออยู่เฉยๆไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดในสิ่งที่พวกเขาทำนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับsidang Jumaat yang disayangi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sesungguhnya hari ini, เรื่องนี้ เรามีตัวอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ซะลัฟถ้าบอกวันนี้ก็ยังไม่จบแต่ว่าขอเลือกแค่สองตัวอย่างก็พอ นั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราทุกคนชาวมุสลิม ตัวอย่างแรกนบีนะครับครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมสรุปเลยไม่พูดหะดีษนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่งมีภรรยาอีกคนหนึ่ง กำลังนินทาหรือว่าพูดไปถึงภรรยาอีกคนหนึ่ง คือประมาณหวงประมาณอะไรหึง แล้วก็พูดแล้วก็ทำอิชาระห์บอก อ๋อบอกว่าคนนี้เนี่ยภรรยาหมายถึงภรรยาอีกคนนะว่าคนนี้แล้วก็ทำอิชาระห์เนี่ย ทำอิชาระห์ว่าเตี้ยนะครับภรรยาอีกคนเตี้ยนะครับพยายามบอกคุณลักษณะที่ไม่ดีของภรรยานบีอีกคนหนึ่งนบีก็เลยบอกตรงๆไปเลยนบีไม่เกรงใจละนบีก็เลยบอกตรงๆว่าคำพูดของเจ้าบอกภรรยาคนที่บอกเมื่อกี้คำพูดของเจ้าถ้าหากเอาไปทิ้งทะเลแน่นอนทะเลเนี่ยจะเสียไปหมด แน่นอนทะเลจะเป็นทะเลดำจะเสียไปหมดคำพูดของเขาคือนบีไม่เกรงใจนะก็น่าเสียไปเลยภรรยาคนนั้นนะครับเราไม่ต้องบอกว่าเป็นใครนะอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอันนี้เป็นคำตักเตือนของท่านนบี มีรายงานจากซะลัฟนะครับผมขอยกตัวอย่างซึ่งมีหลายตัวอย่างมากแต่ก็เลือกแค่ตัวอย่างเดียวก็คือมีรายงานว่าซุฟยานอัสซารีซุฟยานอัสซารีเนี่ยเวลาออกไปที่ตลาดเนี่ยเห็นอะไรที่ไม่ดีเขาก็จะตักเตือนไปเลย ตั้งแต่ไป นะครับก็จะเตือนแล้วก็จะบอกอย่างนู้นบอกอย่างนี้บอกนู้นบอกนี้ตักเตือนปากของเขาเนี่ยคือจะเปียกตลอดคือบอกนู่นบอกนี่บอกนู่นตักเตือนตลอดเห็นอะไรที่ไม่ดีก็ตักเตือนไปเลยเห็นอะไรคนตามก็ไปตามแล้วก็คนตามนั่นแหละเป็นคนรายงาน จากไปจนถึงกลับก็จะเป็นแบบนั้นนะคือชอบตักเตือนคนอื่นก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนี่เป็นนิสัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็เป็นนิสัยของบรรดาซะลัฟที่นี่เป็นตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าเวลาเนี่ยมีจำกัดนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บางที การตักเตือนเนี่ยเรารู้ถึงหน้าที่ของเราว่าเป็นวาญิบแล้ว ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ แต่บางทีการตักเตือนของเราก็ไม่มีฮิกมะห์ การตักเตือนของเราก็ อาจจะทำให้คนที่ทำไม่ดี คนที่หลงผิดไปเนี่ยอาจจะหนีจาก islam มากยิ่งขึ้น เพราะอะไรครับเพราะวิธีการของเราหรือรูปแบบการตักเตือนของเราไม่ถูกต้อง นะครับรูปแบบกับวิธีการเนี่ยก็สำคัญเช่นกัน ฉะนั้นเวลาเราจะตักเตือนคนอื่นนะครับเราต้องรู้บางคนเลือกที่จะซีเนคือ เรียกนะแนบแหนนะครับประมาณนั้นนะครับคือซีเนมากกว่าจะพูดตรงๆอันนี้ไม่ดีนะครับเขาอาจจะหนีหรือว่าเขาจะไม่ชอบก็ได้ นะครับ บางคนอาจจะด่าต่อหน้าคนอื่นบางคนอาจจะว่าเลยแบบนั้นก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ บางคนนะครับโดยใช้คำว่าด่าแล้วก็โดยใช้คำว่านาเซฮะอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับไม่ควรนิ่งแต่งั้น บางครั้ง ผมเองคนคุตบะห์เองอ่ะบางทีก็มีผิดพลาดเรื่องนี้เช่นกันใครที่ผมนาเซฮะแล้วทำให้รู้สึก ไม่ชอบหรือว่าทำให้รู้สึกน้อยใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็มาอัฟนะตรงนี้ด้วยผมนะครับขอมาอัฟต่อทุกคนถ้าผมนาเซฮะอะไรไปผิดพลาดหรือว่ารูปแบบวิธีการผิดนะครับก็ขอมาอัฟทุกคนด้วยที่ฟังคุตบะห์ในครั้งนี้นะครับถ้าไม่มีก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับถ้ามีก็ขอมาอัฟนะตรงนี้ด้วยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى. الحمد لله พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สังคมเราที่จริงแล้ว สังคมมุสลิมเราในประเทศไทย ในปัจจุบันไม่ได้ขาดผู้รู้ ไม่ว่าจะเป็นผู้รู้ด้านศาสนาหรือผู้รู้ด้านสามัญ มุสลิมเราไม่ได้ขาดผู้รู้ครับพี่น้อง บางคนเรียนถึงต่างประเทศบางคนเรียนในประเทศแต่สรุปก็คือมีผู้รู้มากมายบางทีผู้รู้เยอะ เกินจนทำให้มีคิลาฟเรื่องนี้นิดหน่อยๆก็ทะเลาะกันไปอีกก็ไม่เป็นไรเป็นถ้าทะเลาะทางวิชาการก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอัลฮัมดุลิลละห์ แต่จะบอกว่าผู้รู้ไม่ได้ขาดแคลนแต่สิ่งที่ขาดแคลนในยุคของเราปัจจุบันนี้ก็คือ ผู้ที่ทำงานอัลอัมรุบิลมะรูฟวันนะฮยานิลมุนกัรต่างหากครับพี่น้องครับ บางคนเรียนจบตั้งต่างประเทศพอกลับมาได้งานไม่สนใจว่าคนจะเป็นยังไงประชาชนจะเป็นยังไงไม่ทำงานศาสนาสักนิดเดียวก็นะอูซุบิลลาห์ไม่สมควรนะครับไม่สมควรแต่เมื่อไรที่คิดได้ก็อินชาอัลลอฮ์มาทำงานศาสนาต่อมาตักเตือนมาสอนมาอัมรุบิลมะรูฟสอนในสิ่งที่ดีงามสู่ครอบครัวสู่สังคมสู่หมู่บ้านสู่ประเทศชาติอินชาอัลลอฮ์เมื่อใดที่ท่านรู้สึกตัวอินชาอัลลอฮ์นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ถ้าอยู่ใน มัสยิดของเราก็มีด็อกเตอร์บรรดาด็อกเตอร์เยอะมากนะครับมีผู้ที่ได้รับตำแหน่งทางวิชาการก็เยอะมากก็บอกว่าไม่มี ไม่ได้ขาดแคลนนะครับสิ่งผู้รู้ในสังคมของเราแต่ขาดแคลนแค่คนที่สั่งใช้ในสิ่งที่ดีงามห้ามปรามในสิ่งที่ ชั่วร้ายนั่นเองนะครับ ฝากนะครับฝากพี่น้องเราเรื่องหนึ่งนะครับว่าการที่เราสั่งใช้ในสิ่งที่ดีงามเนี่ยแล้วก็ห้ามปรามในสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ยมีผลดีต่อสังคมของเรา หนึ่งในนั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ลงบาลา ไม่ลงบาลาต่อสังคมของเรา นะครับมีหะดีษหนึ่งบอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายผมบอกความหมายเลยนะครับพวกเจ้าทั้งหลายจงสั่งใช้ในสิ่งที่ดีงามและก็ห้ามปรามในสิ่งที่ชั่วร้าย หรือพวกเจ้าจะรอให้บาลาหรือพวกเจ้าจะรอให้อาซาบลงจากพวกเจ้าก่อนเมื่อถึงวันนั้นแม้จะมีโต๊ะครูแม้จะมีโต๊ะละบาแม้จะมีคนดีขนาดไหนคอยดูอาฟะลายุสตะญาบะละกุมไม่มีการตอบรับณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกต่อไปฉะนั้นอย่าให้มันเกิดก่อนจนทำสิ่ง ที่เราบอกมาขั้นต้นอินชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ลงบาลาต่อหมู่บ้านของเราต่อประเทศชาติของเราอินชาอัลลอฮฺ สองครับฝากพี่น้องของเราในอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ในเรื่องของการ เมื่อมีคนมาสะกิดเราเมื่อมีคนมาบอกเรา ขอให้เราชุกรต่ออัลลอฮ์นะที่อัลลอฮ์ส่งเขามาไม่ใช่เราไปโกรธเขาครับบางคนก็โกรธเวลามีคนมาเตือนไม่ได้ครับ ท่านอุมัรเนี่ยชอบคนเตือนเขาแต่ว่าไม่มีคนเตือน บางทีอุมัรเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าทำไมไม่มีใครเตือนฉันรักคนที่มาเตือนฉันถ้าเราจะดูว่าเพื่อนเราคบมา10 ปีเนี่ยเพื่อนเราที่คบมา10 ปีเนี่ยไม่เคยเตือนเวลาเราทำผิดเนี่ยใช่แล้วครับเพื่อนคนนั้นไม่ได้เรารักเราจริงๆถ้าเพื่อนเราที่รักเราจริงๆเราทำผิดเขาจะเตือนเราเราทำถูกเขาจะชื่นชมเราครับพี่น้องครับ ท้ายสุดก็อยากจะให้พวกเราฟังคำพูดของอิบนุลเจาซีนะครับในหนังสือของท่าน นะครับ ท่านบอกว่า อิบลิสหรือว่าชัยฏอนนะครับ จะมา ในคราบ ของ คนที่หลอกสไตล์นี้นะครับสำหรับคน คือคนที่อิบาดะห์เยอะพอดูในสิ่งที่ไม่ดี เขาก็จะบอกว่าอ๋อ ไม่เป็นไร สิ่งนั้นเนี่ย ปล่อยให้คนดีเขาเป็นตักเตือนเถอะปล่อยให้คนดีตักเตือนผมเพราะว่าตัวฉันยังไม่ดีเลย ทำไมฉันต้องเตือนเขาเพราะว่าตัวฉันยังไม่ดีเลยอันนี้คือแผนชัยฏอนครับ ตัวฉันยังไม่ดีปล่อยให้คนดีไปเตือนเขาเถอะเพราะว่าปล่อยให้คนดีฉะนั้นฉันก็จะไม่ตักเตือน ท่านอิบนุจาซีบอกว่านะครับฮาซากอลัตสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิด ฮาซากอลัตลิอันนะฮูเพราะว่ายะจิบุอะลัยเพราะว่าอัลลอฮ์วาญิบต่อพวกเขาต้องตักเตือนแม้สิ่งที่เขาเตือนนั้นเป็นสิ่งที่เขาทำคือเขาทำผิดอยู่ แต่เขารู้ว่าสิ่งนั้นสิ่งผิดเขาไปเตือนก็ไม่เป็นไรครับแม้เขาทำเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่เขาเตือนคนอื่นคนอื่นก็จะได้หยุดเขาเมื่อเตือนคนอื่นแล้วเขาก็จะรู้สึกตัวเองด้วยว่าอ๋อเราก็เองก็ควรหยุดนะเพราะว่าเราเตือนคนอื่นให้หยุดเราเองก็ต้องหยุดอันนั้นนะเขาเรียกว่ายิงนกครั้งเดียวได้นกสองตัว นะครับนะฉะนั้นเราอย่าให้ชัยฏอนหลอกนะโอ้ไม่ดีเราเป็นคนไม่ดีเราจะไปบอกคนอื่นได้ไงอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้ว อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์มีคนถามฮุซัยฟะห์ว่า อะไรคือศพที่มีชีวิตศพมีชีวิต ท่านฮุซัยฟะห์ตอบว่าศพที่มีชีวิตคือศพนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันมีชีวิตศพมีชีวิตคือผู้ที่ไม่ห้ามปรามสิ่งที่ชั่วร้ายด้วยมือของเขาหรือด้วยปากของเขาหรือแม้แต่หัวใจของเขาก็ไม่ได้ห้ามปรามสิ่งชั่วร้ายคนแบบนั้นเขาเรียกว่าศพมีชีวิตนั่นเองครับ بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وعلى رأسهم اليهود والنصارى الحاكدين الحاسدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لمن بنى هذا المسجد. โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงอภัยโทษแก่ผู้ที่สร้างมัสยิดนี้วะลิมันซะอาลิบินาอิฮิและผู้ที่พยายามผู้ที่อุซฮอจะให้มัสยิดนี้ถูกสร้างขึ้นมาวะลิมันอาบิดะฟีฮิและผู้ที่มาละหมาดผู้ที่ทำอิบาดะห์ในมัสยิดแห่งนี้จากบรรดามุสลิมีนวัลมุสลิมาตอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมมัฆฟิร للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاستغفروا الله العظيم يذكركم، واستغفروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.